สวัสดีครับเรามาเล่นกับเกม Gas Station Simulator ใน อี พี ที่ เจ็ด นะ ผมทำแท้เสร็จแล้ว เดี๋ยวต้องอัพเลเวลห้า คิดว่าคงอัพไปเลย มาอัพกันหน่อย เพราะว่าถ้าไม่อัพเดี๋ยวมันจะหยาบ อัพไปก่อน แล้วเดี๋ยวพวกนี้ค่อยตามตาม อ่า อัพไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยๆทยอยเก็บ เราทำอันหลักๆไปก่อน เดี๋ยวเราทยอยอัพไป เริ่มเริ่มเพิ่มเพิ่มเติม เราก็อัพอันที่ได้ใช้ อันนี้เลเวลสี่แปดพัน อย่างแพง ตั้งจากไหนก่อน พันห้า เวิร์กช็อปอัพสามข้ามไปสี่ได้แล้วปะ <laughs> เออ อันนี้พันหนึ่ง เดี๋ยวทำงานก่อนแล้วกัน มีเมลด้วย รับโทรศัพท์ด้วยอะ เดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อนแล้วกัน เติมน้ำมันด้วย แป๊บหนึ่ง เติมน้ำมันก่อนแล้วกัน ไป เลยเลย ใครมันโทรมา
The progress you are making is something to admire.
แม่ ต้องคืนเงินมึงด้วยเหรอเนี่ย ไปยืมตอนไหนเนี่ย โหล คืนแม่งให้มันจบๆไป ไหน อืม เดี๋ยวนะ มันบอกว่า ถ้าได้เงินคืนแล้วก็โทรหาอังเคิล โทรหาแม่งเลย กลับไปโทรใหม่ จะได้จบจบไป เออ จบไปเลย ผิดผิดคอมพลีทไป จัดไป เงินครบ จะไปลุงเวน แหม มาปล้นกูอีกแล้ว ขับฮาร์เลย์ให้มันดึง เกงตึงขนาดนี้ เอาไป แหม กางเกงมันรัดเป้าเหลือเกิน อู้ เนี่ยแบ๊วสัตว์
Hey, Punk, this place you've got here is amazing.
เออ
And you've got all money?
ในสุดเราก็ได้ตังค์คืนสินะ
Great, it's mighty kind of you.
<laughs> แม่
Best of luck and hope I won't have to come back here all angry and everything.
ผมเป็น ดึง
Forget to tell
นักเลงแถวบ้านพกหมีอุ้ยน่ากลัวจริง
Boss left me a little something should help you with the little trip.
เลย
Go check out your parking area. Peace.
เออ มันเป็นตัวตึง โอเค อ่า อืม แล้วเราต้องเวท VIP มา gas station เหรอ เดี๋ยวว่ากัน จ่ายลูกน้องไปก่อน โอ้ เดี๋ยวมี VIP มาเยี่ยม อืม เดี๋ยวอัพร้านก่อน VIP จะมาแล้ว อัพร้านครับหนึ่ง โอ้เงิน อัพอันนี้ก่อนเหรอ จริงๆอัพกระลาดไปก่อนกันล้างรถเดี๋ยวค่อยอัพ อัพล้างรถไปก่อน เดี๋ยวเลื่อนตรงนี้ก่อน อ๋อต้องปิดร้านเดี๋ยวค่อยปิด ขยับก่อน ขยับไปก่อน โอเค มันก็ดูเหมือนจะใหญ่ขึ้นนะ อ่า VIP มาว่ะ เติมน้ำมันเหรอเพ่ VIP
Good to visit a familiar business.
ตบ VIP ให้ เติมเท่าไหร่อ่ะ VIP อ่ะ แม่ไม่ตอบด้วยอ่ะเติมน้ำมัน จ่ายตังค์วะเนี่ย VIP อ่ะ
Nice job.
แหมดึงด้วย VIP เออ อยากงัดรถแม่งจริงเลย งัดแม่ง เอาอู้โต VIP จะของงัดซะหน่อย โอ้ไม่ได้ อยากจะงัดรถ VIP จริงๆ นี่อะไรเนี่ย ไม่กดแล้วได้เก้าอี้วะ ได้ของอะไรแปลกๆ เดี๋ยวไปตั้งนี้นะ งัดรถดีกว่า มารอเป็นโจรกันดีกว่าแหมท้ายรถสวย อ่า เราอาจจะมาเหมาะกับทางนี้ก็ได้นะเนี่ย เฮ้ยเปลี่ยนคันได้ป่าวะ เออไม่อาจจะไม่เหมาะก็ได้แล้วเนี่ย งัดแม่งทุกคัน อ่าอาจจะเหมาะทางนี้ก็ได้นะเราอ่ะ ไม่แน่ อย่าเป็นเจ้าของบัมเลย เอ้ย หาตังทางลัด อาจจะไม่เหมาะก็ได้ ไม่งัดแล้ว ไม่เหมาะกับเราเลยวะเนี่ย อุ้ยขอโทษครับพอดีผมทาสีอุ้ย เอาทาสีเออวิ่งไปเติมน้ำมัน ซ่อมรถไม่ต้อง โอ้ยเฮียติดทั้งซอย ไปเติมน้ำมันก่อน ใช้ชีวิตลำบากนะเด็กที่ร้านไม่อยู่เนี่ย ขอบคุณครับอ้าววิ่งไปเติมน้ำมัน ถูพื้นกันถูพื้นกันเนียน นี่ถูพื้นถูพื้นเนี่ยแน่เนียน สงสัยต้องเพิ่มเด็กที่ร้าน ไม่ต้องบีบแต่มากก็ได้ครับรอนะพี่ใจเย็น เติมน้ำมันเท่าไหร่ แหมเติมนิดเดียวเป็นขิง โอเค มาดู quest หน่อยสิ แหมบ้านลุง เดี๋ยวมีภูเขาไฟระเบิดเหรอเยี่ยมสามรอบแหม เดี๋ยวเราต้องทำอะไรเพิ่มวะ โอ้มีได้ airbrush ไอ้เหี้ยมือลั่น โอ้ซื้อ airbrush มาละ warehouse level สี่ พันห้า อืม มันทำอะไร ไปล้างรถก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเปลี่ยนหัวไงวะอ่า โอเคเจอแล้ว ล้างรถซะหน่อย รถพี่สวยนะเดี๋ยวผมล้างให้เอี่ยมเลย ไม่รู้เอี่ยม ทำไมชอบยืนบังจิ้วจิ้วจิ้วแม่งเอ้ยบังบังอีกแม่ คุณนี่ก็ชอบบังเป็นอาบังเหรอ แต่พวกคุณก็แปลกนะล้างรถรู้ว่าพายุเข้าขอบคุณครับเอาน้ำรัดน้ำรดน้ำหน่อยปิ้ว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  <laughs> เอาไปไป แหม ก็ว่าไป รับลูกค้ากัน แม่ เติมน้ำมันเข้าไปขอบคุณครับ เดี๋ยวนะ ลูกค้าเอ้ายังทำงานไม่ได้ไหนดูเมลสิ อืม ไม่ค่อยมีอะไรสำคัญประวัติเนี่ยมีของเล่นใหม่อะเดี๋ยวว่ากัน อ่าแล้วก็ มีแอสทิสอ๋อจะมีแอสทิสมาเยี่ยมชมเลยอย่างนี้เหรออู้ยไม่ได้เชื่อเลย มันขอให้โชคดีนะกับการที่เขา ขยายร้านใหม่อู้หู อ่า คนไปรีแลกซ์เหรอวะ ถ่ายไปก่อน วอลเปเปอร์
I swear, if there's bugs.
น้ำ เอานี่ ซื้อขนมก่อน โอเค อ่ะเติมน้ำมัน จัดไปพี่ ร้านก็ยิ่งใหญ่ขึ้นเนาะ มีร้านนี้ โหใหญ่จริงๆอ๋อติด โอ้โห ร้านแม่งยิ่งใหญ่มาก จากตอนแรก ไป ทำอะไรวะเนี่ย ขยะหล่น ไม่ต้องบีบแต่ โอ้โห เดี๋ยวล้างให้นะ ใจเย็น ใจเย็น หัวเสีย ใจเย็น ใจเย็นแน่ รีบอ่ะ อู้เย็นชื่นฉ่ำ ล้างรถไปก่อน เออ ชื่นฉ่ำ ทำ เย็นไปเลย เออ หัวได้เย็นมองหน้า เอ๊ะสาดน้ำสาดหาพี่เหรอ กูจะสาดมีอะไรหรือเปล่า เห็นมันร้อน แม่ เออ ไม่หลบอีก นี่ไม่หลบเกะกะจริงๆเลย เดี๋ยวก็ให้ไอ้เคแดกหรอก โอเค โอเค ไม่ขอบใจหน่อยเหรอ เออ ขอบใจสิ เออ ไปเอาของกัน ใจเย็นนะครับ ใจเย็นนะครับ แม่ อยากลองเรียกเอเลี่ยนว่ะ แม่น่าจะมัน โอเค ไปดีๆนะโอ โอเค เราต้องทำอะไรต่อเนี่ยในดูเทสซิว่าอะไรให้ทำไหม เติมน้ำมันกัน โอเคครับผม เดี๋ยวเขาวิ่งไปดูลูกค้ากัน บีบแต่อะไรวะ นี่ มา เออเติมน้ำมันอะไร จัดไป โอ้โห แล้ว quest มาให้ทำอะไรต่ออ่ะ อย่าบอกนะ เราต้องอัพอันนี้ ห้า อัพนี่ไปก่อนดีไหม เออ แปดพันเอาจากไหน แสดงว่าช่วงนี้ยังไม่มี quest เหรอ ไม่เป็นไรหาเงินก่อนตอนนี้ เอาชั้นของเล่นเพิ่มดีกว่ามั้ง นี่ดูดิ อันนี้อะไรอะ เทสเตอร์ เทสเตอรี่เหรอ ของเล่น เออ ไหนดูดิ อ๋อ มีของเล่น ของขนม เออ ซื้อขายขนมดีกว่า เทสเตอรี่ โอ้โห แพงมากเลย เอามาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวตั้งไหน ไปล้างรถก่อน ให้ทำอะไรเยอะแยะ จัดไปครับลูกค้า เดี๋ยวผมล้างให้เอี่ยมๆเลย บังอีกแม่ ไม่เป็นไร บังก็บังไป ฉีดใส่หน้าแม่ง เออ โอเค อุ้ยล้างละเอี่ยมแล้วเหรอ เออ ง่ายดี ทัวร์ลงเหรอ ไอ้เหี้ย ทัวร์ลงอีกแล้ว ทัวร์ลงอีกแล้ว เดี๋ยวอาจจะต้องจ้างพนักงานเพิ่ม เดี๋ยวไว้ก่อน วี พี ยังไม่มาเงียบ เออ คิดว่าอาจจะต้องอัพอันนี้ จริงๆควรอัพอันนี้ก่อนนะเนี่ย แปดพันกับสี่พันห้าหายังไง โห โคตรทัวร์ลง เออ เอาไหนออก เอานี้ออกอันหนึ่ง โอเค เดี๋ยวตั้ง อันนี้ใหม่ โอเค เดี๋ยวไปล้างรถก่อน ช่วงนี้ต้องใช้เงินเยอะนะ มาพร้อมแล้ว ลุย มันไม่กดกูล้างให้ก่อนเลย <laughs> โอ้เครื่องแรง ข้างหลังมีเด็ก เอ้ย ไม่ถึง ยินบังหลายรอบนะ ลูกค้าลองอื่นได้ไหมผมล้างรถอยู่ ฉี่ใส่แม่งไง เออ พูดล้างง่ายจังวะ โอเคงั้นเดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อน โอ้ ทัวร์ลงนี่แม่งช่วงรวย
Awesome.
ขอบคุณครับ โอ้โห รถยังไม่มาส่งของ เออ เดี๋ยวนะ เอาเติมน้ำมันมา เอาไงอ่ะ เออ เติมไปดิ
I was worried we'd be stranded.
เฮียทัวร์ลงนี่แม่งลำบากจริง วิ่งไปหลังร้านก่อน โอเกะกะ เฮ้ย ลูกค้าสิบ กาลาดปล่อยไว้ก่อนแล้วกันนะ วุ่นๆไปก่อน มา เติมของไป เอ๊ะ เรียบร้อย แต่คิดว่าเราต้องหาตังค์เพิ่ม โดยที่อัพเลเวลนั้นให้เสร็จก่อนมั้ง อาจจะต้องอัพร้านร้านรถไปก่อน อ๋อ เด็กที่ร้านไปไหนวะเนี่ย บอลเราวิ่งไปทำรถ เดี๋ยวนะ ลูกน้องไปไหนหมดเนี่ย จ่ายเองก่อนก็ได้วะ ลูกน้องไม่อยู่ ทำเองทุกอย่างไง เอาวะ โอเค
Nice.
ลูกน้องไปไหนเนี่ย เดี๋ยวจ่ายตังค์อ่ะจ่ายตังค์ก่อน เดี๋ยวมันไม่ทำงาน แล้วลูกน้องไปไหนเนี่ย บังอีก ขาบัง
Incredible.
คงต้องอัพอันนั้นก่อนละมั้ง เออ แล้วลูก ลูกน้องไปไหนเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยวขอเดินไปดูก่อน เฮียวิ่งแล้วเหนื่อยเลย ไปล้างรถแทนเขาแล้วกัน อืม บังอีก ขยันบังนะเราเนี่ย แต่บางทีล้างรถไม่เกลี้ยงแม่งก็เอาเลย งงเหมือนกันนะ
Thanks a bunch.
โอเคครับ เรียบร้อยก็ได้ครับ เรียบร้อยก็ได้ ไปเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ <laughs> โอ้โห เฮีย คนซื้อสิบกว่าคน
Just as I wanted.
แต่คิดว่าเดี๋ยวต้องอัพอัพเพิ่มอ่ะ ให้มันเป็นสองกะ เออ อือหือ อืมอาจจะต้องพนักงานเพิ่ม ตอนนี้ก็จะวุ่นๆหน่อย ร้านแม่งกับทัวร์ลง เดี๋ยวเราตกแต่งร้านเพิ่มดีกว่า แขก VIP มาเริ่มแรกๆก็งงๆนะ บัตรออนไม่ทาสีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากัน แอร์บัตรเนี่ย ต้องอัพอันนี้ว่าวะ แต่อัพไปแล้วมันจะทำอะไรได้ไหมเนี่ย อัพโกดังไปก่อนไหมอัพโกดังไปก่อนแล้วกัน จะได้ใส่ของได้ โอเค quest ยังไม่ขึ้นด้วยไม่เป็นไร เติมน้ำมันให้ลูกค้าก่อน โอเค เดี๋ยวเราลองทาสีกำแพงไหม มันมีอันหนึ่งอะไหนวะ เออเนี่ย มันพ่นอะไรวะ อ่า อ่าเอ้ยพ่นได้นี่หว่า อ๋อมันพ่นในร้าน อืม ผมไม่เห็นอีกอ่ะช่างมัน เดี๋ยว ทำอะไรเพิ่มได้มั้ง เปลี่ยนสีในร้านไหม วอลเปเปอร์ เอ้ยวอลเปเปอร์ ไหนดูซิเปลี่ยนวอลเปเปอร์ระหว่างนี้ แม่ลายมันตะมุกตะมิจริงๆ เออ เอาเป็นสีครีมแล้วกัน ร้านไม่ดูใหม่หน่อยไหนอัปเกรดแล้ว เออ ร้านจะได้แบบดูเติบโตนิดนึง เดี๋ยวปิดร้านแล้วหน่อยอ่ะ ปรับส่วนขยายอะไรอย่างงี้ดีป่ะ เออ ถ้าสองฝั่ง เออทาสองฝั่งแบบอินดี้ร้านอินดี้ อุ้ย ทาไปของกินคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง <laughs> โอเค อ่า โอเค เราต้องมีการตกแต่งบ้าง อัพและ โอ้โห สวย ฝั่งนู้นขาว ฝั่งสีครีม เออ ไม่ได้คิดเงินเลยวะ เดี๋ยวต้องไปทำ โอเค อินดี้ดิ ร้านดูใหม่ขึ้นเยอะ ไอ้ตู้นี่ทำใหม่ได้ไหมเนี่ย เสียงเหมือนมีอะไรสักอย่างนอก
Awesome.
เดี๋ยวไปดูสิ อืม อืม ไหนวะ ไม่มีหรอ เออ เดี๋ยวเก็บขยะก่อน โอเค ปรับร้านแล้วก็ดีขึ้นนะ หมายถึงว่าแบบดูโล่งขึ้นเยอะ มา ยังไงใน part นี้ก็จะประมาณนี้นะ ผมได้อัพร้านไปแล้วก็ปรับปรุงนิดๆหน่อยๆ เพราะว่ามันต้องรอ quest คิดว่าต้องเก็บเงินอีกสักนิดนึงนะ อืม เดี๋ยวมาต่อกันใน อี พี ที่หน้า อี พี หน้านะ คิดว่า อี พี หน้าน่าจะมีอะไรมากกว่านี้ อืม ขอบคุณที่ติดตามครับ กับช่อง PK_JIM นะครับ สวัสดีครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ